วัดมันก็สิบ่เท่อกันได้มันสิน้อยแน่
อ่ะมา
สวัสดีค่ะ พี่น้องปังปายเปิดสุขุสุคนนะคะ
อืมกันว่าแล้วฝนตก
เมื่อนี้บ่ได้ไปไสค่ะ พี่น้องไปซอยอัน งานขึ้นบ้านไม้แล้วแล้วก็กลับมาเฮ็ดกระทงกับยายค่ะให้ยายสอนเฮ็ดกระทงค่ะจีเฮ็ดบ่เป็นค่ะ ให้ยายสอนเฮ็ดกระทงอยู่ค่ะ เพราะว่าอยู่แต่บ้านบ่ค่อยได้ลอยกระทงดอกอยู่บ้านนอกบ้านนาบ่ค่อยได้ลอยน้ำหมู่ดอกค่ะ โมโมลูก
อืมออก
ลูกลูกโมโมลูก
ลุกออก
ลูกแม่โมโมไป เออสิมาเฝ้ายังบ่ได้นะไปไหมไป
อยากเบิ่งเฮ็ดกระทง
เย็ดกระทงนี่ไปแม่มาเลยเด้เน่งมาเลยเน่งแม่กระทงมา
เอาพี่ มาเฮ็ดกระทงไว้ไว้
ทำกระทงกันก่อนพี่น้องเอ้ย
เพื่อนเด้องามเพื่อนแน่นึง
เพื่อหยังไม่เฮ็ดเองรู้แหล้ว
ไปอยากได้แบบใดบ่
เออไม่อยากได้แบบแรกไม่เฮ็ดเองเด้อค่ะ
นิ่งนิ่งนิ่ง
โอ้ยขึ้นมืดแท้ละคะอืม
เว้ยทั้งคันได้นั่งรถเข็นทีเดียวนะ
เดี๋ยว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 ให้เย็บก่อนค่ะ
ได้บ่ได้บ่หมูน่ะ
ไปเฝ้าเด้อค่ะ
หาหมูให้ไผเดี๋ยวนี้ไปค้อนนะบ่
เอาใส่ก้นนี่
เขา
เอารถ
กวดกวดสูบไปกันนั่นแหละ
เอ๋ คนอยู่ใจ
นี่แหละใส่นี้
เดี๋ยวเด้อค่ะ เย็บก่อนสุด
เอานี่
จังว่าแล้วจังว่าถามน่ะเขาอีค้อนน่ะบ่หาหมูน่ะ
เข็มเย็บค่ะ เอาเข็มเย็บก่อนค่ะ
อันเว้าหมูบ่แล้วบ่ค้อน
เนี่ยยืนบังอีกแล้ว
เออ
เว้าหมูบ่แล้ว
มาเร็วๆ
ยัง
เห็นบ่ข่อยแซ่น่ะ
เชื่อยัง
มายังแล้วเอามือสองคำไปยังคอน
เริ่มไปเบิ่ง
เอาที่เฮาเว้ากันนะสามคำได้
เออกระชามอยู่ว่าเอามือสองคำจะไปยัง
ซื้อละ
สองคำมันวัดหยัง
ว่าหมู่แล้วปฏิบัติเปลี่ยนมือสองข้ามบ่
บ่แล้วเว้าหมูบ่แล้วบ่กูถามน่ะ
วันอังคารนี่แหละ
ยัง
สิเป็นอีหยังเนาะ
แน่
ก็เว้าน้ำแล้วเว้าน้ำแน่ละได
เออ เออคันเว้าน้ำน่ะยา
เว้าน้ำแน่ละได
เดี๋ยวเด้อค่ะ
งามเลย
เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเอ้ยกำลังสิเฮ็ด
ยากาเอามือหน้ากาแล้ว
หาเทศก่อนค่ะ
เพื่อมือนี่กูก็ไปสวรรค์กูไว้แล้วกูกะ
เป็นยัง
แน่
เล็กเลยในท้องให้ใช่นี่แหละ
มือสามคำพอไปกินดองบ่
บ่เป็นหยังไดบ่เป็นหยังได
ฮะ
ไปกินดอง
ล่มโพล่มไส้ล่มใหญ่ของเฮา
กินดองใช่
กินดองนะครับว่าร้านอีแก้วว่า
นี่
อืม
จักแล้วจักแล้วโอ้ท่านได้เว่าให้ฟังว่า
เฮ้ยตัวคือเฮ็ดคือเธอเฮ้ย
ร้านแก้ว แก้วเฮานี่บ่
ตัวน่ะคือเฮ็ดคือแท้
แก้วเครือนะ
ตัวให้มันได้อันหนึงไหน
เออโอ้ยจักแล้วเอ้ยจักน้ำท่านจักน้ำเขาเด้อ
น้องก็คือบอกนั่นแหล้วแคมเพื่อนนั่นแหละ
มวยแห้งจามข้าง
เงี้ยสามคำ
แฮมแฮมก็มันก็แม่นแล้วก็มือนั่นแหละก็มือผูกแขนเขาอีกคนแหละ
เออ
โอ้ยสิเป็นอยู่บ่คะพี่น้องคะ
เป็น
เป็นหยังสิบ่เป็นนี่เห็นบ่นี่เฮ็ดอยู่นี่
มันจะสวยไหมล่ะ
สวยสิ
บ่แม่นเอาไป
ดีแล้วแต่งงานแล้วดีเลิศ
กระจุ่มปิดๆนะคะ
โอ้ยไปฮอดแล้วก็เฮ้ยแจ๊บ
อันนั้นก็ว่าไปอีกเรื่อง
มันว่าแต่งงานน่ะดีเลิศแล้วมันนั่น
ไปฮอดแล้วก็ ปึ้ง กันย่าง
จม
สามคำ
ริ้วแล้วค่ะบ่ร้อยเหรอคะเฮ็ดอะไรคะ
มันสิลอยบ่มันหนักกล้วย
หนึ่งคำตั้งจิตจะสองคำปะละเท้า
บ่นะโอ้ยมันบ่จม
นะ
สามคำเน่าเป็นเมียมันแต่งงานแล้วดีเลิศนะ
เบิ่งเขาเฮ็ดคือง่ายแต่ว่า
เออ เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดน่ะง่ายค่ะบ่ตัวเองมาเฮ็ดน่ะยากค่ะ
มันบ่ตกนี่นะ
เฮ็ดบ่เป็นเนาะเอามา เย็บมาได้ไหม
ดอกไม้ทมก็งามดอก
เอามาแล้วค่ะ ได้ใกล้แล้วค่ะใกล้ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะเป็นมันเข้าใกล้พอไปจักนะมันบ่ได้
เออ อย่าเอาเขาอย่าเอายับขึ้นมาใกล้หลาย
เจาะ เย็บไปแล้วค่ะ
มา โอ้คือคือ
ไม่ทันแล้วค่ะ อืมเที่ยงห้าก็ค่ะ
ห่วยห้างที่มันก็ขี้ละอีกแล้ว
กระซ้ำกันแล้วนะ
เออให้มันจำกันนะเฮ้ย
ไม่ ตาคนเฒ่าด้วยค่ะ
เก่าจังได้เป็นผู้ชาวอ่องต้องอยู่
ตาคนเฒ่าด้วยค่ะ
มีใช่จ้ะกล้วยนะ
เด็กกูกล้วยที่ตัดมาได้สามอัน เธอไปหาตัดเอาใหม่เด้อค่ะ
ไปตัดที่ใช้ป่ะ
โอ้ยไปเอาท่อนของกูเด้
โอ้ยก็กล้วยอึดบ่
ในตู้นะเอาไปเอาท่อน อยู่เฮือนเฮาได้ก็มี
Ủa.
มาให้เก็บนะ ปลาเฮือนเนอะ
ติบไปสติปมันเด้อ
ไปตัดเกียนเอาเลย
เฮ็ดสเต็ปไปสเต็ปมันเด้อค่ะ
แต่ใหญ่มันก็ดี
ว้ายผู้ใดบ่อาบน้ำ
เฮ้ยได้ซ้ำหมูนี่แหล้วใครแน่อันนั้นมันใหญ่
เอ้ยนิ่งเลยว่าบอกเอ้ยนิ่ง
เพื่อจะไปตัดได้นะก็ได้อันนั้นก็ได้
อืม
มันเป็นง่ายแล้วมันต้นใหญ่
เก่งเก่งเก่งน้องฟ้าบอก
ถ้าโบ
เออ
น้องฟ้าก็นั่งรุ่นอยู่ค่ะ
แก่ออก
หลานสาวก็โอ้ยตัวนี้ขี้ลายเลย
เนี่ยจะมีเม็ดมะฮุ่งอยู่ต้นใหญ่ๆนี่
ในกับบัวใน
นายบ่
อืม
เออ
มึงว่าเม็ดแล้วบ่ฮู้เรื่องได้
เม็ดนั่นแล้ว เออ
มึงว่าเม็ดแล้วบ่ว่ามึงได้
นี่นี่นี่
บ่แม่นเรายิ่งนะคะเราบ่ฮู้เรื่อง
เอาง่ายๆแล้วเนาะนิ่งเนาะ
ง่ายๆโลด
ถามอ่านี่มีอยู่
นี่นะนี่
น่าจะสิไล่
ในมะฮุ่ง
โอ้บางทีผู้เบิ้งนี่ฮะฮะ
เออในหุ่งนี่
เต็มกระโตกแต่นะมันดอกมันเน่าเบิดก็มี
ฮะ
มันงามน้ำดอกไม้นี่ได
นี่นี่ตัวนี้เนาะตัวนี้
เออว่ามันเถอะ
คืออยู่แล้วเหรอ
โอ้ย
นี่เอาใบมะกรูดรสอ่ะ
เนาะใบมะกรูดไปหาบ่อึดเนาะ
เอารถสิไปซื้อสามสี่เม็ด
นี่ใส่
ใช่ที่
หนึ่งโอ้
เงิน
นี่สามอาทิตย์
อึดบ่
เออ มีอยู่ดอกบ่อนกะบ่มีตด
ให้แมวเอาให้ฉันไหม
ตัดปะ
เออ
พอแล้ว
บ่ได้พอแล้วก็
ต่ออีกบ่
ทัน
ต่อ
ต่อบ่
พอ
ก็สิเฮ็ดแบบง่ายๆก็แม่เบิ่งก็
ตัดต่อไม่เด้
อืม
นี่จะเบิ่งอยู่นี่จะเห็นตัวนี้
โอ้ยมันสิได้หรือบ่นี่น่ะ
อันแล้วก็สิเฮ็ดโตอันนี้ต่อเด้นี่
เออใกล้แล้ว เนาะมันก็หุ้มแหละฮะ
ได้
แต่เจนี่ตั้งเอาเด้
เห็นบอกบรรดามันโกบเขาคือคันนี่ได้อันนี้
เออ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 สวยอยู่
ขณะอันนี้ขับรถไหนได้เนี่ย
สวยอยู่นะ
ว้าวรถ
ควรนะครับโอ้ยก็ยัง
ไม่สวยแหละจะจะเพลแล้วค่ะ
สี่พัน
แต่ก็คือ
โอ้ย
นั่นยอดสูงๆไว้
บอกให้เออที่เพชร
แล้วก็มาเบิ่งค่ะเบิ่งตอนจบอีกบ่
อืม
กำลังเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะคะ พี่น้องค่ะ
กำลังงามแล้วค่ะ
กำลังงามเลยค่ะ งามเหมือนคนทำเลยค่ะ
แนวนี้นะยาย
กำลังนั่งตั้งวงกันค่ะ
เอาใส่ตัวนั้นเฮ็ดอันนี้ได้เฮ็ดที่ห่างๆแนวนี้ได้
เดี๋ยวไปรับเจ๊สีคนโก้ก่อนค่ะ
บาดนี้เลย มาเอาตัวนี้
ถึงไหนกันแล้วเนี่ย
เฮ้ย กำลังจะเสร็จหนึ่ง
ได้แล้วค่
ได้จักอันจักอันเล
อัน
ะ
ยอหยังอันนั้นมีฮอตปี
กระทงหัวปีก็มี
กระทงหัวปล
กระทีงหัวปีอ่ะ
ค่ะ อันนี้ของฉันค่ะโยม
สวัสดีจ้าพี่น้องหาต่อมาให้ยิงเจี๊ยบประบุญยบืบยาบาบไรท่อน
สวัสดีค่ะเจ๊สี นะจักยังตัวบุบบับบับบ่
ฮะ พวกเจ๊เจ๊กะนี้เมื่อก่อนฉันค่ะฉันและนั่งตดโปดอยู่ค่ะ
สบายดีพี่น้อง
อ้ายห่วยว่าว่าบุบวับจิเด้อ
ไม่ต้องวูบวาบ
เออ
โอ้ยไปหาดอกไม้มาใส่แล้วป่ะนี่
วูบวาบ อันไหนเสร็จแล้วเหรออันนี้ของเธอ
เสร็จแล้วเออ
โอ้ย คือเห็ดหน่อยแต่หญิง
คือเอียงตะเลงเท่งนะกว่าไม่เชื่อง
อ้าว
หัว
เลย
หัวเอียงค่ะ
โอ้ยมันกระชับตาผู้เฒ่าเฮ็ดนั่นล่ะค่ะ
ค่ะ
บ่มันติดบ่เชิงอยู่ดีแหละปะ
โอ้ยลงน้ำ
ต้องไปตีมัน
อันนี้ของไผ่คะ
มันก็ลงเลยเฮ้ย
ฮะ
เข้ามาเอื้อ
เดี๋ยวเพิ่นนั่นแหละ
ฮะ
เออเฮ้ยมันบ่เซิงตรงนี้นะ
รวมฮิตรวมฮิต
ไผ่เห็ดไผ่ก่อนเห็ด
เออต้องยับตัวนี้ออก
รวมสามหมดเลย
ป
มาอีกก่อน
แมวแล้วเพิ่นเลยขยาย
าด
สามรวมหมดนั่นน่ะสามสะหมดเด้อ
เอาไหม
ต้องเถิบตัวนี้ออกก่อนเอ้ยนี่ว่าเสร็จแล้วยังไม่เสร็จนะคะ
น้อยโพดบ่อยแน่ น้อยโพดบ่
เมื่อและอันนี้มันน่ะ ยังเยอะ
ยัง
ยัง
เฮ้ยคืออากาศร้อนอบอุ่นแท้คะ
ฮ้อนได้มือนี่ฮ้อนได้มือ
โอ้ย
ฮ้อนอ้าวเด้อเด้อมือเด้อ
เอา
สิมาบัดได้ก็บ่ให้มาค่ะ เพื่อนก็ได้อื้อเฮิงเฮิงๆจังไปพ่อกันจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยคันสิมาปาก็คือจังว่าโพด
แม่น
เออเฮิงเฮิงๆจังได้มีงานเขาก็ได้
วัววัว
งานกับมันปั๊บกันอะไรอีหรอจะคือเหตุงานแต่เซิน
โอ้ยเราก็มืออาชีพเก้าเว้ย
อุ้ยสวยนะคะ อ้าวจะทานอะไรจ๊ะจะทานอะไรก่อน
ภาพเขาในนี่แล้ว
กี่อันเดียวอ่ะใบเดียว
ใบเดียว
เออสวยงามตามท้องเรื่องค่ะ
รายงานตามท้องเรื่องโอเคยังวะ
เยี่ยม
ของเธอพวกเธอทำแหวกแนว
ผักมันจะเตะ
ฉันก็จะทำแหวกแนวเหมือนกัน
โอ้ยสกเฮ็ดไปโลดแล้วค่ะฉันเฮ็ดบ่เป็นเนาะฉันบ่เคยเฮ็ดกระทงจักเทื่อค่ะพี่น้องค่ะ
อ่ะแม่ติดแม่
มันนี่สิบ่เป็นกระทงลงทีบบ่คะ
จังว่า บ่เคยเฮ็ดกระทงจักเทื่อค่
ติดแนวนี้
เป็
ะ
เด้อบ้านนี้นะ
นลางสังหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทง
ใช้เข็มเนี่ย
สายน้ำไหลเชี่ยวไหลส่งกระทงของเราแย
มันใหญ่ไปบ่จักอันน่ะนะยายใหญ่ไปแก้วอีก
กกัน กระทงเจี๊ยบนั้นลอยไปหอดชิ้น
ใหญ่ไป
แม่เอาเพลงมาจะใส่ละ
ก็ลอยไปไกลเฮ้ย มันทวนน้ำมาจาก
เพลงอย่าคือชีวิตจริง
บ่อยากเอามันน้อยกว่าหัน
มันมันชีวิตจริงเปล่าวะ โอ้ยคือร้อนแท้นอ
เชะเชะมันได้มาเนี่ย
ร้อนจริง ๆ
ปะมา
ป้านะป้า
ยายเดี๋ยวจังอ่านอะไรเขาเจ้านั่น
ฮะ มี
อืมบ่อยากเอาใหญ่ปานใด
เหลือเยอะไหม
ไม่เยอะหรอกเดือนเดียวนี่เด็ก
ก็ได้ ไม่
มันก็
นี่เอาสีขาวนี่เน็บก่อนแม่
แป๊บนึงแป๊บเดียวจะจบแล้ว
เน็บงุ้มเขาเด้อแม่
ใช้หญิงเธอคือบอสอนฉันตอนทับไม่ออกไม่ก่อน
เออเน็บงุ้มเขานั่นนั่นแหละ
มาเลยพับคือลายเหลี่ยมเธอหญิง
บ่ได้
พับครึ่งก่อนนี่
เลิกสู้ค่อยๆไปได้บ่ให้เราพักเครื่องเขาก่อนเออ
รูปความไม่แตกนะ
เออ
แล้วก็
เจ้าก็มาพับนะนี่มันจะเป็นเหลี่ยม
ช่วยวะ
จักสวยบ่สวยละฟ้าเอ้ย
อืม
ก็เฮ็ดไปโลดแหละค่ะ
เจ้าก็มา
สวยไหม
เครื่องตาของมันนะเราพับมา
เฮ็ดไหม
จับเหลี่ยมจับยาว
จักสวย
เป็นเหลี่ยมเลย
ว่าเจ้ากับพยายามเน็บให้มัน
บ่สวยละค่ะเฮ็ดไปโลดค่ะ
มันซ้ำกันเลย
ตัว ตัวเฮาอันพับมันเป็นเหลี่ยมเลย
คือหลายอันเถอะเฮ้ยอัน
อ้ายแตกแบะแล้วลิง
เจ้ากับพยายามเน็บให้มันซ้ำกันสิคะคุณแม่
เนี้ย อย่างเงี้ย
เฮ้ยมันอันน้อยอันใหญ่บ่นี่นะ
อ๋อจะอีอะแย่แย่แย่
เย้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 
เหลี่ยม
เนี่ยมันคือแตกเปาะอีกเลยเนี่ย
เย้
เจ้าก็จักเหลี่ยมมันวะเนี่ยบิดให้มันงาม
กระซ้ำหน้าตาฉันนี่ละ
งามอยู่น่ะตา
นะ งามไปหมดค่ะพี่น้องค่ะเอ้ย
เฮ้ยต้องหาอันขีดน้อยมาใส่นี่ก็
นี่ของพี่ก็เป็นจังซี่น้อย
อย่าไปแม่อย่าไป
อ้ายเฮ็ดบ่เป็นจ้ะ
มันหัวเอียงค่ะ
อย่าไปมันจู้อันสนจู้สนนี่เออจังค่ะราคาคุณแม่ค่ะ
เอายังไงคะ
เออ
อันนี้คุณลูกสอนคุณแม่ <laughs> ว่าแม่นแม่สอนลูกได้พี่น้องเอ้ยอันนี้
เงาะใส่ยายกบอีกแล้วเมืองแน่
จริง
เงาะใส่ยายกบอีกแล้ว
ของผ้า ผ้าสิไปร้อยใส
พ่อเราจ้ะ
่
ฟ้าจะเป็นใหญ่แท้
ๆน้ำนี่นี่
ให้กระเพราความไม้ที่มันใหญ่
น้ำนี่นี่น้ำน้ำน้ำ
เลยน้ำเอา
นัวอะไรก็มีน้ำบ่
เออ
โอ้ยถ้าเสื้อน้องเฮาคือบ่เป็นเหลี่ยม
ฮะ
เจ้าก็มี
โอ้ยก็บ่ได้เลี้ยงแหละคือฝันเดียวกันนั่นแหละ
เชะ
บ่มีบ่มังกรว่าบ่มี
ว่ามีดำ
ได้น่ะเด้
เจ้าก็จับให้มันเหลี่ยม
แม็กนะแม็กแม็กเอาแม่เนี่ย
เออเออเออ
เอียง
ร้อยเอาแม็กให้อีกเนี่ย
แม็กซ์แม็ก
แม็กซี่
แม็กซ์โอ้คำวานนะบ่
ฮะเด็กกำลังตัดตัวนี้
เก่งๆเฮ็ด
พี่น้อง ไปร้อยมือแรกเนี่ยกับมิตรพวกพีๆนะคะบริมีผู้ใดมีกูมีกิ้งนะคะ ไปแบบสดสดตดโปดตดโปดนะคะ
แต่อย่า อย่าเอาตู้เขา เอาให้มันต่อกันเท่านี้แม่เออ
น้อยสำนีก็บ่ได้อ่า
เออเออนั่นแหละ
เออก็โอ้อยู่ดีล่ะเออมือใหม่หัดทำเนาะ
ตรงนี้ผู้ใดย่องก็ย่องตัวเองนะเว้ย
มาในแม่แม็ก
เดี๋ยวแป๊บนึง
แม่
เอาฉันนี่ก่อน
อัน ไอ้ถ่ารถแห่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 อยู่หันหญิง
เอารถแห่บ่มาเชื่อ
บ่ได้มาจักเถื่อค่ะซึ่งก็โอ๊ย
ฮะ รถแห่บ่ว่างบ่
เมื่อละวะเฮ้ย
รถแห่บ่ว่างบ่
ขึ้นเฮือนใช่บ่
แม่นขึ้นเฮือนใหม่
วิว
ทำนี่ละ
ใช่ปะ
อย่างนี้นะคะ
โทษเลยเด้อ
เอาเอาแล้วแล้วมันใหญ่โพดแม่
โอ้ย
ตัวใดมันใหญ่ กระทงน่ะ
อิหยังอีแหละ
เดี๋ยวนะดอกไม้
เอานางอันนี้ตั้งใจพอดี <laughs> เนาะข้าสิบ่อยู่บ่ยืมซะก่อนอย่าว่าว่านั่นมันจังเอาเงินให้ลาว ยืมเลย
ขอในเด้อดอกไม้เออเออเอารถเอารถร้อยตายแล้วบอก
เออ เอานะแม่ เราบ่เห็นบ่
เอาได้แล้วลูก
เราแนมสอดหน้าต่างอยู่นะ
ไข่
ย้ายแหล้ว
เป็นดอกอยู่ในเฮือนละโพนผมไม่ของผู้อื่นดอกค่ะ ของป้า
จ้ะของป้าบ่เป็นหยัง
แต่ก็ลากเอาก่อน
รักได้แต่ของป้านี่แหละค่ะ
ลากได้แต่ของป้านี่แหละค่ะ ของคนอื่นลากไปได้นะคะ ของพี่น้องของไก่
คือน้องกองไก่คือน้องจงโก
มื้อนี้น้องพี่น้องของไก่บ่สบายจ้ะ
อ่าของน้องโจกว่าได้ไปวงเวียงเอ้ย
เออ บ่บ่สบาย พี่น้องของไก่บ่สบาย
นี่ก็ดอกดาวเรืองครับพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยมันมีดอกสีอะไรเนี่ยวะ
สีเหลืองสีสมสมๆก็แค่นี้แหละ
ยังไงเนี่ยสีเหลืองสุดเนาะ
อะ อะอะฝากไว้ไว้เพิ่นสิมาแล้วเพิ่นสิมาแล้ว
เอ๊ะ
ฉันไปก่อนเลยนะ ฉันบ่อยากมีอันนั้นอะไรเออเอาเป็นว่าเซตที่เรียบร้อยพี่น้อง อันนี้ฝีมือของเจเจี๊ยบนะคะ
อันแรกเออ
ก็จะได้ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องเอ้ยกระ
อันแรกในชีวิตเลยจ้ะ
กระเทิงผู้กระทงผู้เฒ่านะคะ
โอ้ยลอยน้ำได้เลยก็พอเลยเสียงยังดีก็ดอกกระเดีย
แล้วฉันบ่เฮ็ดตัวนี้
พี่น้องคะคลิปนี้ก็สบายซ้ำนี่เลยเด้อจ้
โอ้ยเฮ็ดน้ำกัน
จ้
าฝา
แล้วกัน
า
กกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าในเด้อจ้
ทุกเพิ่น
ค่ะ
า
สิไปร้อยอังคารโอ้ย สิไปร้อยกระทงแมลงนะพี่น้องติดตามไปเบิ่งน้ำกันนะคะ มือแรงเราสิมีการแสดงเกิดขึ้นนะคะ หุ่นหุ่นสยองศิลคือเก่านั่นแหละ
กินเสือหัวขาดแต่ก็ว่าพิษว่าทุกเนาะมึงน่ะ
นี่ยังเสือหัวขาดบะฉันกินเป็นแก่
เออ
เอ้ยฉันดันเป็นมาเบิ่งของเงินนี่ดีกว่า
แม่น้องบอยกำลังงอนอยู่
งอนอีหยัง
เบิ่งแต่ของเก้เจี๊ยบแต่ว่าเบิ่งของแม่น้องบอยเลยค่ะ
เอ้ยแปลกแหวกแนวนะคะ
เดี๋ยวให้ยายกบช่วยทำพี่น้อง
พี่น้องพี่น้อง อันนี้ของยายกบแห่งกระแปลกนะคะ เพิ่นเอาอันนั้นปลีนะคะ กาบหัวปลีเนอะ
กระทงหัวปีค่ะ
เออกระทงหัวปลี
นี่กันภาพเป็นเหลี่ยมมันไม่งามแบบนึงเลย
นี่ อันนี้เฮ็ดให้น้องบิ๊กน้องบอย
งามบ่คะพี่น้องเอ้ยอย่าคือดอกบัวนี่ค่ะของ
เหลี่ยม
ค่ะที่เฮ็ดดอกบัวค่ะ
แม่ยายกบ อันนี้ของนางวิ่งนางบ่อย หัวปลี
ยังบ่ได้ประดับค่ะไอ้กบ
เอาก็ใส่เงินลงไป
เบิ่งลูกหลานให้ลูกหลานเบิ่งนำ
เออ อันนี้สองสีพี่น้องนะคะ อันนี้คุณน้องนะคะ อันนี้คุณพี่ค่ะ ขอเชิญเปิดพระอบนะคะ เพราะว่าน้องนี่ซื้อเซินแม่นี่ซื้อเอิญเอื้อยนี่ซื้ออบก็เคยเชิญเปิดพระอบเพคะ ไหนโชว์ไหนของน้องสาวนะคะ
เย็บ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 
ของหญิงหนิง
เอาไว้ของน้องสาวก็แหง
มัน
เออ
งาม
เฮ็ดงานสิบ่สุ
เอาเขาก็เฮ็ดสมไว้เขานั่นแหละเฮ้ยบ่ได้เฮ็ดคือหน้าตาจากเธอนะอ่ะ <laughs> จ้าพี่น้องคะจังได้ก็ติดตามนะคะ มื้อแรง
มาแรงมาแรง
เออพวกหุ่นหุ่นสยองศิลป์กสิทำการแสดงคือเก้านั่นแหละค่ะ
นี่เฮ็ดเพื่อนนี่เด้อ
แสดงก็กลับไปกลับมานี่แหละค่ะ <laughs> จังได้ก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้เจ๊เจี๊ยบเทยเท่าแล้วก็เจ๊สีแล้วก็ทีมงานวัสุขุสุคนแล้วก็พร้อมคุณยายทั้งสองด้วยนะคะ แล้วก็
อ่าบ๊ายบายลูกหลานนะเด้อ
มาสุขุสุคนพี่น้องสบายดีจ้า
อ่า
ยายกบสบายดีจ้า
ยาย
ยายกบสวัสดีค่ะ เจ๊นหมากก่อนค่ะลวด
เจ็ดน้ำหนักกัน